สวัสดีค่ะ ดิฉันสุภาพรอุ้มรำ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ผู้ดำเนินรายการ การประชุมนักโภชนาการโภชนากรโรงพยาบาลชุมชนครั้งที่ สาม ในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาระบบบริการด้านโภชนาการในโรงพยาบาลชุมชน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นที่โรงแรมสหพัฒนาแกรนด์ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โรงพยาบาลสตึกรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เช่นเคยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่น ชาวโรงพยาบาลสตึกต้องขอต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเข้าสู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะ ซึ่งปีนี้ผู้เข้าร่วมประชุมมีทั้งนักโภชนาการ โภชนากร และวิชาชีพอื่นๆจากหลากหลายโรงพยาบาล รวมทั้งหมด สิบสอง เขตสุขภาพด้วยกันค่ะ ถ้าถามว่าทำไมโรงพยาบาลสตึกจึงสามารถจัดการประชุมขนาดใหญ่แบบนี้ได้ แน่นอนค่ะ นอกจากจะมีบุคลากรที่เก่งมีความสามารถที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมแล้ว ยังมีความพร้อมในการจัดประชุมวิชาการอีกหลายๆด้าน ทางด้านคมนาคม ซึ่งมีช่องทางการเดินทางมาถึงอำเภอสตึกที่หลากหลาย อาทิเช่น เครื่องบินที่มีสนามบินอยู่ในเขตอำเภอสตึก รถขนส่งที่เชื่อมกับหลากหลายจังหวัด นอกจากความพร้อมด้านการคมนาคมแล้ว อำเภอสตึกยังมีที่พักรับรองผู้เข้าร่วมประชุมมากมาย มีทั้งโรงแรมขนาดใหญ่ขนาดสี่ดาว โรงแรมขนาดกลาง และรีสอร์ทที่สะอาดและปลอดภัยค่ะ มีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารที่อร่อยและขึ้นชื่อมากมาย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญ นั่นก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูล ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอสตึก ค่ะ มาในส่วนของโรงพยาบาลสตึก การที่บุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อมความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้นำหรือผู้บริหารก็มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเช่นเดียวกัน ใช่แล้วค่ะ ดิฉันกำลังจะกล่าวถึงท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตึก ท่านนายแพทย์นครินทร์โสมาบุตร นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ท่านถือว่าเป็นผู้บริหารดีเด่นของชาวโรงพยาบาลสตึกของเราเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าท่านเก่ง มีความสามารถรอบด้าน ที่สำคัญท่านยังเปิดไฟเขียวในการจัดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ไม่รอช้านะคะ เราไปพบกับท่านผู้อำนวยการของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายแพทย์นครินทร์โสมาบุตรท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตึกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม ในการประชุมนักโภชนาการและก็โภชนากรทั่วประเทศในครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของโภชนาการและก็โภชนากรเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันเราเจอว่ามีภาวะทุพโภชนาการค่อนข้างเยอะในสังคมของคนไทยตอนนี้ ก็การจัดประชุมในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะมีการพูดคุยในแง่ขององค์ความรู้ทางวิชาการ ในแง่ของประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นในประชุม ผมคิดว่า วัตถุประสงค์ที่เราดำเนินการมาน่าจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักโภชนาการและโภชนากรทุกท่านเข้าร่วมประชุมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตึก ท่านนายแพทย์นครินทร์โสมาบุตร ที่ได้กล่าวถึงความสำคัญของนักโภชนาการ โภชนากร ที่มีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยร่วมกับแพทย์และวิชาชีพอื่นๆนอกจากท่านผู้อำนวยการจะเป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ท่านยังเป็นวิทยากรในการบรรยาย การวินิจฉัยโรคร่วมทางโภชนาการ และการได้มาซึ่งการเพิ่ม อาร์ ดับเบิลยู ในชาร์ตผู้ป่วยด้วยค่ะ เตรียมพบกับท่านได้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ สำหรับการจัดประชุมวิชาการนักโภชนาการ โภชนากร โรงพยาบาลชุมชนในครั้งนี้ ยังมีสหวิชาชีพอื่นๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาระบบบริการด้านโภชนาการในการดูแลผู้ป่วย อาทิเช่น พยาบาลวิชาชีพ นักเทคนิคการแพทย์ และเภสัชกร เดี๋ยวเรามาฟังบทบาทความสำคัญของแต่ละวิชาชีพกันค่ะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกับนักโภชนาการอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ อมรพันธ์ แก้วมณี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสตึกนะคะ ในส่วนของพยาบาลวิชาชีพ จริงๆ แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกวิชาชีพค่ะ โดยจะยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ในการดูแลรักษาให้หายขาดจากโรค หรือทุเลาจากโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่ค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับวิชาชีพพยาบาลกับนักโภชนาการนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกันแน่นอนค่ะ ทั้งในเรื่องการประสานงานนะคะ และเป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการให้กับผู้ป่วยค่ะ พยาบาลถือว่าเป็น center หรือศูนย์กลางในการสื่อสารกับแพทย์ และวิชาชีพอื่น รวมทั้งนักโภชนาการ ดังนั้นหากพบว่าผู้ป่วยมีภาวะ malnutrition ไม่ว่าจะเป็นระดับ mild moderate severe จะรีบปรึกษาแพทย์ให้ส่ง consult นักโภชนาการ เพื่อจะได้มาวางแผนการ improve ภาวะโภชนาการของผู้ป่วยให้ดีขึ้น ถือว่าวิชาชีพนักโภชนาการเป็น specific ด้านโภชนะบำบัด ที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนแผนการรักษาของแพทย์ และแผนการรักษาพยาบาล ให้ผู้ป่วยมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น และชาวโรงพยาบาลสตึก ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงธิดารัตน์สิริมาสกุลนะคะ เป็น วิทยากรรับเชิญในส่วนของ Drug and Nutrition Interaction ซึ่งจะพูดถึงเกี่ยวกับความสำคัญระหว่างยากับอาหาร แน่นอนค่ะว่าอาหารบางชนิดก็จะไปมีผลต่อการดูดซึมของยา เช่นเดียวกัน ยาเองเนี่ยก็จะไปมีผลต่อการดูดซึมของอาหาร หากจะถามว่าบทบาทของเภสัชกรและนักโภชนาการมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไร แน่นอนค่ะว่าทุกวิชาชีพทางด้านการแพทย์ก็จะมีความเกี่ยวข้องกันในการดูแลผู้ป่วย โดยเภสัชกรเองก็จะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญในเรื่องของยา ส่วนนักโภชนาการเองนะคะ ก็จะมีความเชี่ยวชาญในด้านของอาหารหรือว่าโภชนาการ ดังนั้นทั้งสองวิชาชีพนี้ค่ะ ก็จะมีการทำงานร่วมกันปรึกษาหารือกัน โดยยึดถึงผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าคุณหมอมีการสั่งใช้ยาด็อกซีไซคลินหรือว่ายาในกลุ่มฟลูโรควิโนโลน เภสัชเนี่ย ก็จะมีการจ่ายยาไปโดยที่อาหารจำพวกประเภทแคลเซียมเนี่ยจะไปมีผลต่อการดูดซึมของยา แต่ทำให้การดูดซึมของยาในกลุ่มนี้เนี่ยลดลง แล้วก็การออกฤทธิ์ของยาก็จะลดลงทำให้ผู้ป่วยหายจากโรคได้ช้าขึ้น นักโภชนาการเองเนี่ยก็จะมีการทราบว่าอาหารชนิดใดที่มีแคลเซียมสูงบ้าง เช่น อาหารพวกนมหรือว่าผลิตภัณฑ์จากนม ดังนั้นเภสัชกรและนักโภชนาการเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกันในการดูแลผู้ป่วยในแต่ละโรคค่ะ
ผมพศทัศน์บุญศรีสมภูนักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยาย การดูผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ซึ่ง part นี้ก็จะพูดเกี่ยวกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ และการอ่านผลตรวจทางห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับภาวะโภชนาการของผู้ป่วยครับ โดยจะเน้นกลุ่มที่สำคัญในภาวะโภชนาการของผู้ป่วยนะครับ สำหรับบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับนักโภชนาการ จริงๆใน part ของการทำงานการดูแลผู้ป่วย เราแทบจะไม่ได้เจอหรือเราได้พูดคุยกับนักโภชนาการเลยครับ แต่นักเทคนิคการแพทย์ก็จะอยู่ในส่วนของการสนับสนุน การตรวจทางห้องปฏิบัติการการแพทย์ และร่วมกับแพทย์เพื่อที่จะเอาผล ไปสู่การพัฒนาในการรักษาผู้ป่วยต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพก็คือ เช่น กรณีที่ผู้ป่วยมี fasting blood sugar สูงเกินไป หรืออัลบูมินต่ำเกินไป แพทย์ก็จะวางแผนจัดอาหารร่วมกับนักโภชนาการ เพื่อ improve ภาวะโภชนาการของผู้ป่วยให้ดีขึ้นครับ ซึ่งอาจจะมีการ repeat fasting blood sugar หลังจากนักโภชนาการได้วางแผนการจัดอาหารให้กับผู้ป่วยตามหลักโภชนาการแล้วครับ ซึ่งก็ถือว่าเกี่ยวข้องกันกับนักโภชนาการในระดับหนึ่งเลยครับ ในด้านของเทคนิคการแพทย์ก็จะมีส่วนที่บ่งชี้ได้ว่าบางกรณีผู้ป่วยมีภาวะเจ็บป่วยอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่การบ่งชี้หรือวินิจฉัยโรคของผู้ป่วยได้ทั้งหมดนะครับ ต้องอาศัยการตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่น ๆ อีก และก็มีการทำงานร่วมกันในรูปแบบของสหวิชาชีพครับ
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถือได้ว่าทุกสหวิชาชีพทางการแพทย์มีส่วนสำคัญกับนักโภชนาการ โภชนากร ในการดูแลรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ นักเทคนิคการแพทย์ หรือเภสัชกร นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถือได้ว่าโรงพยาบาลสตึกของเราโชคดี ที่มีบุคลากรที่ทั้งเก่ง และมีความสามารถ รวมถึงประสานการทำงานกันอย่างเป็นระบบภายใต้การยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางค่ะ ค่ะ และอีกวิชาชีพหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย คือวิชาชีพนักโภชนาการ โภชนากร ซึ่งมีส่วนสำคัญในการจัดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ ทางโรงพยาบาลสตึกของเราโชคดีมากค่ะ ที่มีนักโภชนาการที่มีทั้งศักยภาพและความสามารถในการพัฒนาระบบบริการด้านโภชนาการให้กับผู้ป่วย เราไปพบกับคุณ Yoottana Prommaun หัวหน้ากลุ่มงานโภชนศาสตร์โรงพยาบาลสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์กันเลยค่ะ
ครับผมนาย Yoottana Prommaun หัวหน้ากลุ่มงานโภชนาศาสตร์โรงพยาบาลสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักโภชนาการโภชนากร ทุกท่านนะครับที่มีความสนใจเข้าร่วมประชุมวิชาการนักโภชนาการโภชนากรโรงพยาบาลชุมชนครั้งที่สามในปีนี้ครับจริงๆแล้วนะครับการจัดประชุมวิชาการในปีนี้ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับในสถานการณ์ปัจจุบันทั้งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับการจัดประชุมแบบ Social Distancing หรือการจัดห้องประชุมแบบ New Normal นะครับก็ถือว่ามีความยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าอำเภอสตึกนะครับก็มีการจัดประชุมได้นะครับผมถือว่าพร้อมมากเลยทีเดียวครับผมแต่ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสในการเข้าร่วมประชุมในปีนี้นะครับเพราะว่าการประชุมปีนี้นะครับมีการจำกัดจำนวนคนนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนนะครับไม่เกินนี้ และคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับ ไม่สามารถเข้ามาร่วมประชุมได้นะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ปีนี้ผู้จัดใจดีครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับ ทางช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ กลุ่มงานโภชนาศาสตร์โรงพยาบาลสตึกนะครับ โดยจะถ่ายทอดสดบาง part ที่สำคัญเท่านั้นนะครับ ผมก็สามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage ของโรงพยาบาลกลุ่มงานโภชนาศาสตร์โรงพยาบาลสตึกครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมวิชาการในปีนี้นะครับนอกเหนือจากการเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะนะครับในเนื้อหาสาระสำคัญจากวิทยากรที่มากความสามารถหลาย ๆ ท่านแล้วนะครับผมผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมจะนำความรู้ แล้วก็แนวทางการดูแลผู้ป่วยนะครับ อย่างเป็นระบบนี้นะครับ ไปใช้ได้จริง ๆ นะครับ ในบริบทของโรงพยาบาลของตนเองครับ แล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมประชุม หรือว่าวิชาชีพเราอย่างมาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าวิชาชีพของเราเนี่ยหรือว่าวิชาชีพนักโภชนาการเนี่ยนะครับ มีความสำคัญนะครับที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับ หรือว่าฟื้นฟูผู้ป่วยนะครับ ในเกือบทุกกลุ่มโรคนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสตึกนะครับ ที่มีส่วนนะครับช่วยในเรื่องของการสนับสนุน แล้วก็อนุมัตินะครับการจัดโครงการการประชุมวิชาการในปีนี้นะครับ รวมไปถึงสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันนะครับในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับที่โรงแรมสหพัฒนาแกรนด์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะสำหรับการจัดประชุมวิชาการนักโภชนาการโภชนากรโรงพยาบาลชุมชนครั้งที่สามถือได้ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายรวมถึงผู้เข้าประชุมทุกท่านสำหรับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการดิฉันสุภาพรอุ้มรำผู้ดำเนินรายการต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนและแขกรับเชิญทุกท่านแล้วมาพบกันใหม่ในวันประชุมวิชาการในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ